Did you know รู้หรือไม่ ข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้องวันนี้พวกเราก็จะมากันในหัวข้อ Renewable Energy นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย พลังงานทดแทนหมายถึงอะไร พลังงานที่นำมาใช้แทนน้ำมันเชื้อเพลิง กับพลังงานที่ซื้อมาจากต่างประเทศนะครับ ถูกกันหมดเลย
พลังงานทดแทน หมายถึงพลังงานที่สามารถใช้แทนน้ำมันเชื้อเพลิง และเป็นแหล่งพลังงานที่หมุนเวียน และมีไม่จำกัด เช่นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และพลังงานน้ำ
การผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ สามารถทำได้ในเวลากลางคืนหรือไม่ ได้ถ้ามีแสงจันทร์มากพอ ไม่ได้ ต้องใช้พลังงานที่เก็บไว้ในแบตเตอรี่จากเวลากลางวันครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ไม่ได้นะครับ เพราะ
การผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ เป็นการใช้พลังงานที่เก็บไว้ในแบตเตอรี่จากเวลากลางวัน เพื่อใช้งานในเวลากลางคืน
ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับพลังงานชีวมวล พลังงานชีวมวลมาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล กับพลังงานชีวมวล มาจากการใช้วัสดุเหลือใช้จากการเกษตรครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ มาจากการใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนั่นเองทำไมถึงตอบข้อนี้ครับ
ก็ชีวมวลมันคือสิ่งมีชีวิตนะครับ พลังงานที่เกิดมาจากสิ่งมีชีวิต
ทำไมถึงตอบข้อนี้ครับ
ผมเดาครับ
พลังงานชีวมวล มาจากการใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่นฟางข้าว ซังข้าวโพด หรือของเหลือจากการเกษตรอื่นๆ มาเผาไหม้เพื่อผลิตพลังงาน
แผงโซลาร์เซลล์ทำหน้าที่อะไร เปลี่ยนรูปพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้ากับเก็บประจุไฟฟ้าครับคำตอบนะครับก็คือเปลี่ยนรูปพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเอง
แผงโซลาร์เซลล์ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงพลังงานจากแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ผ่านกระบวนการโฟโตโวลตาอิก
คุณถูกต้องนะครับ คุณถือว่าเป็นผู้ชนะในวันนี้นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาออกช่องนี้ครับ
เราก็มีของรางวัลมามอบให้กับผู้ชนะ
ของรางวัลของเราก็คือกระเป๋า LiveSustainably ผลิตจากผ้าโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลซึ่งแปรรูปจากการรีไซเคิลขวดน้ำพลาสติก พี อี ที จำนวน สิบสอง ใบ
ขอบคุณครับ